สวัสดีจ้าวันนี้มีส้มตำผักขะแยงเขือพวง ถั่วพูใบขิง อันนี้ใบผักไส้ ผักบุ้ง ผักมาจากสวนเด้อจ้า สีคือเป็นแดงๆส้มตำตอนเย็น ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว และเราก็มีอีกเมนูหนึ่ง ปลานึ่งมะนาว สวยๆเรียงสวยๆอาหารเย็นมื้อนี้ ให้คุณพ่อกับคุณลูก ส่วนอีแม่ก็กินส้มตำ แซ่บ รสไม่เผ็ด ค่อยจัดจาน รสแซ่บๆ กินอะไรดีคะ ส้มตำบ่ จะกินส้มตำบ่จ้าหรือว่าจะกิน ปลานึ่งมะนาว เดี๋ยวซิมซิมส้มตำ น้ำลายแตก น้ำลายแตกดีนะเนี่ย รู้สึกเปรี้ยวๆปาก อืม เผ็ด แซ่บ อื้อหือกินกับใบขิงแห้งเผ็ดบะนี่ เดี๋ยวชิมเนื้อปลา ส่วนไหนวะ สุกไหมเนี่ย อืม แซ่บ อืมเนื้อหวานมาก เนื้อหวานแซ่บอีหลี อืม ขอกินข้าวก่อน ส้มตำ ผักเยอะๆปลานึ่งมะนาว จ้า ขออนุญาตกินข้าวค่ะแซ่บๆนัวๆ